ค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะนี่ คือชั้นสุดท้ายที่ทำเสร็จแล้วก็จะมีชั้นนี้จะใช้ค่ะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูปุ๋ยหมักที่ทำไว้นะคะ ทำเสร็จแล้วว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเราก็จะมารดน้ำให้เขาด้วยค่ะมารับชมนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูปุ๋ยหมักที่เราทำการหมักไว้ได้3 วัน ก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะนี่ คือชั้นสุดท้ายที่ทำเสร็จแล้วก็จะมีชั้นนี้จะใช้ฟางนะคะทุกคนใช้ฟางกับขี้วัว ก็จะรดน้ำ ครั้งนึงนะคะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราย่ำแน่นนะคะน้ำจะไม่ไหลออกนี่ค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ชั้นนี้นะคะเราก็จะใช้ฟางกับขี้วัว ชั้นที่3นะคะ ถ้าเราย่ำให้แน่นๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นเร็วนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ นี่ค่ะปุ๋ยคอก เราก็จะมีปุ๋ยคอกไว้ใช้ ทำให้ผักงามนะคะทุกคน วิธีทำ ก็ทำในแบบที่ วัลย์ สวนครัวลงคลิปไปให้ดูครั้งแรกนะคะ ชั้นที่1เราก็ใช้ ใบไม้หรือว่าฟางก็ได้นะคะถ้าเรา มีฟางหรือว่าใบไม้นะคะเราก็นำลงไปชั้นที่1แล้วเราก็รดน้ำแล้วก็เอาขี้วัวลงไปนะคะ ขี้วัวหรือว่าขี้ควายอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะคะใส่ลงไปชั้นหนึ่ง ส่วน แต่ละชั้นใช้ส่วนผสมให้ใกล้เคียงกันนะคะทุกคน พอชั้นที่2เราก็ทำเหมือนชั้นที่1ชั้นที่3เราก็จะทำใน เอาขี้วัวมากหน่อยนะคะ ฟางหรือว่าใบไม้เราก็จะใช้น้อยหน่อยแล้วก็ย่ำลงไป ย่ำให้แน่นยิ่งแน่นยิ่งดีนะคะเพื่อนๆถ้าใครปลูกผัก อยากจะได้ผักปลอดสารพิษก็ต้องทำปุ๋ยคอกไว้ใช้นะคะปุ๋ยหมัก หรือว่าปุ๋ยคอกเนี่ยค่ะไว้ใช้ ของเรานะคะก็มีเท่านี้เองนะคะ ค่ะกระเบื้อง4แผ่น เราก็นำไม้มาต่อ ที่สำคัญเพื่อนๆมีถุงพลาสติกเพื่อนๆก็เอานำมาปิดไว้ที่ด้านมุมด้านข้างแบบนี้นะคะ เพราะว่าด้านข้างอาจจะไม่ติดกัน น้ำก็จะไหลออกไปได้มากเราก็ทำไว้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ ทั้ง4มุมเลยนะคะ มีถุงดำนะคะก็เลยนำมา ปิดไว้แบบนี้นะคะ ปุ๋ยคอกจะมีอาหารหลายอย่างนะคะ เพราะว่าเรานำ ขี้วัวหรือว่าขี้หมูขี้ควายขี้ไก่นะคะมาหมัก แล้วก็เป็น ใบไม้ ในใบไม้ก็จะมีสารอาหารหลากหลายนะคะ เราก็จะได้ปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆไว้ใช้ใน ผัก หรือว่าไม้ประดับก็สามารถนำไปใส่ได้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะคะ ลองทำได้เลยนะคะสูตรนี้ ทำไม่ยากค่ะทุกคน สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย ที่สำคัญเพื่อนๆต้องทำให้ได้3ชั้นนะคะ ชั้นที่1ที่2ที่3พอเราทำชั้นหนึ่งเราก็ ราด น้ำหมักหรือว่าน้ำตาลทรายแดงนะคะหรือว่าน้ำ EM นะคะไปครั้งหนึ่ง พอเราทำชั้นที่2เราก็ใช้น้ำเนี่ยค่ะย่ำเสร็จแล้วเราก็นำน้ำหมักหรือว่าน้ำตาลทรายนะคะหว่านลงไปอีกครั้งหนึ่ง พอชั้นที่3ก็ทำเหมือนกันนะคะ พอได้3วันเราก็นำ น้ำมาฉีดมาราดนะคะน้ำมาราดให้ ความชุ่มชื้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราก็หยุดการราดน้ำไป ประมาณสัก10วันเรามาดูอีกครั้งหนึ่งเราก็ ค่อยนำน้ำมาราดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะใครไม่ราดก็ได้ค่ะ ดูที่ว่าถ้าเขาแห้งเราก็นำน้ำมาราดถ้าไม่แห้งยังมีความชื้นแบบนี้นะคะเราก็ไม่ต้องราดน้ำลงไปนะคะ แต่ถ้าแห้งเพื่อนๆก็นำ น้ำมาราดอีกครั้งหนึ่ง ค่ะวิธีทำของวัลย์ สวนครัวนะคะ ทำเสร็จแล้วใช้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน วิธีการใช้นะคะนี่ค่ะเราก็มาใส่แบบนี้นะคะ เราก็คอยดูว่าถ้า อาหารที่เราใส่ไปเนี่ยค่ะหมด ประมาณ10วัน15วันนะคะแล้วก็มาใส่ครั้งหนึ่งนะคะ ดินก็จะมีความย่อยสลายได้ง่ายนะคะ เพื่อนมาดูดินที่ นี่ค่ะ ดินก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้ปุ๋ยหมักในการใส่ผักนะคะ ดินก็จะมีความร่วนซุยนะคะ ผักก็จะมีความเจริญเติบโตได้ดีมากเลยนะคะ ต้นเงินไหลมาต้นนี้ก็เริ่มสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ